กราบสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มีกิจกรรมไอ้นั่นเข้ามาครับชุด ชุดใหม่เข้ามานะ ชุดอะไรมาเฟีย น่าจะใช่มาเฟียนะครับเนี่ย แต่ใช่มาเฟียหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รู้นะ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่ง ชุดอะไร ลดสูงสุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Wonder Street Street Land นะ โอเคแต่ชุดนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ชอบไม่ชอบชุดนี้ ผมมีงบอยู่ สามพันแปดสิบห้า เพชรนะครับนะ มาดูกันว่าเราเราจะใช้ไปทั้งหมดกี่เพชรนะ ผมว่าดูได้แล้วน่าจะ เหมาตู้อะดูแล้วน่าจะ น่าจะออกสุดท้ายอ่ะ ผมคิดว่านะ โอเคงั้นเรามาลองเลยครับ ผมสุ่มไว้ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่ประมาณ เก้าเพชรกับสี่สิบเก้าเพชรผมสุ่มไปก่อนแล้ว เรามาดู เก้าสิบเก้าเพชรเราจะได้อะไร ผมว่าน่าจะเป็นแอร์บอทนะลองดูครับผม ลองดูกันเลย Let's go ไป จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่าถูกจริงด้วยอ่า ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรไปจัดไป จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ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 น่าโห ผมว่าไม่เหลือไม่รอดนะน่าจะสุดท้าย โอเคสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรไป จุ๊บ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  กระเป๋าโอ้โห อีกครั้งหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรไปจัดไปวัยรุ่น จุ๊บจุ๊บโอ้โห จัดไปรัวๆครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชร ไป let's go ผมว่าชุดมาเฟียนจะออกสุดท้ายโอ้โหแน่นอน โอ้โหไม่เหลือผมว่า อย่างเท่มาดีชุดผู้หญิงไม่ค่อยมีพอดี โอเค เอาไว้กัน หกร้อย เก้าสิบเก้าเพชร จะชัวร์ โอ้โห โอ้โห อย่างเท่ ผมไม่เคยเติมนะผมเพิ่งเติมไปครั้งแรกเนี่ย พอดีชุดมันโดนใจผมไงจัดไปครับผม เราลองไปใส่ดู อ่าสวมใส่ทันทีนะครับ อ่าลองดูอ่า โอ้โห อย่างเท่ครับวัยรุ่น โอเค ลองลองเปลี่ยนชุดดู ลองเปลี่ยนหัวดู หัวนี้แล้วกัน ชึบ โอ้โห โอ้โห เท่นะผมว่า โอเค มีชุดนี้นะ ผมเห็นชุดนี้ผมโดนใจแล้วผมเติม ชอบมาก ผมว่ามันโอเคดีนะ ผมว่ามันสวยดี เราใช้เพชรไปทั้งหมดนะครับ ดูก่อน เราใช้เพชรเรามีเพชรอยู่สามพันแปดสิบห้าเพชรนะ ใช้เพชรไปทั้งหมด น่าจะประมาณสัก เท่าไหร่วะเนี่ย ประมาณสัก สองพันสาม สองพัน สองพันสามนิดๆ แต่คิดเป็นเงินก็จะประมาณเกือบ เกือบเกือบ เท่าไหร่อะ ประมาณเกือบเกือบแปด แปดร้อยบาทนะ ผมคิดคร่าวๆนะ น่าจะประมาณนี้ครับ โอเค ใครที่อยากให้ลอง เติมแล้วก็ไปสุ่มดู ผมว่ามันเท่เลยนะ สำหรับสายฟรีก็ต้องอดนะครับ ผมคิดว่าชุดนี้น่าจะมาอีก อีกนานนะกว่าจะมา ผมว่ามันเท่นะ ว่าเท่ดีครับ ใครที่ มีทุนหรือมีเงินก็ถ้าอยากได้ก็ลองเติมดูครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ